เห็นเป็นตาไม่ได้ เห็นเป็นสิ่งที่กระทบตาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเห็นเดี๋ยวนี้มีจริงเกิดขึ้นเห็นแล้วดับ ให้ฟังเนี่ยค่ะ กว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทรงประจักษ์ความจริงถึงที่สุด ที่ทรงตรัสว่าเห็นเป็นสิ่งที่มีจริง เห็นเป็นเห็นเป็นอื่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีจริงซึ่งเป็นธรรมะแต่ละหนึ่งจะเป็นอื่นไม่ได้ เห็นเป็นตาไม่ได้ เห็นเป็นสิ่งที่กระทบตาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเห็นเดี๋ยวนี้มีจริงเกิดขึ้นเห็นแล้วดับ ค่อยๆฟังทีละคำนะคะ กว่าจะได้ฟัง ฟังและกว่าจะไตร่ตรองทีละคำทีละคำทีละคำ จนเข้าใจความหมายของธรรมะว่าแต่ละหนึ่งเป็นธรรมะเพราะมีลักษณะปรากฏจริงๆแต่ละหนึ่ง แค่นี้ค่ะเป็นการเริ่มต้นที่จะตรงต่อความเป็นจริง แล้วรู้ไหมแต่ละหนึ่งคืออะไร ไม่รู้ รู้ได้ไหม รู้ได้ รู้เองได้ไหม ไม่ได้ ต้องฟังแต่ละคำ จนกระทั่งมีความเข้าใจที่มั่นคง จนสามารถที่จะประจักษ์ความจริงที่เห็นเดี๋ยวนี้ก่อนเห็นไม่มีเห็น และมีเห็นเกิดขึ้นแล้วเห็นก็ดับไป ทั้งวันรู้อย่างนี้หรือยังคะ มีตลอดวัน แต่ไม่รู้เลยตลอดวัน นานเท่าไหร่แล้ว ไม่ใช่เฉพาะชาตินี้นะคะ แสนโกฏิกัปมาแล้ว เพราะฉะนั้นธรรมะลึกซึ้งค่ะ จนกว่าจะเข้าใจมั่นคงขึ้นตามลำดับ ขณะที่เข้าใจเป็นธรรมะหรือเปล่า เห็นไหมคะ ต้องคิดหมดทุกอย่าง ขาดไม่ได้เลย ความเข้าใจมีจริง ก่อนเข้าใจมีความไม่เข้าใจก็มีจริง เพราะฉะนั้นแต่ละหนึ่งไม่เว้นเลยค่ะ เป็นสิ่งที่มีจริงชั่วขณะที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป จริงไหม เพราะฉะนั้นแต่ละคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นไปเพื่อตื่นจากความไม่รู้นะคะ อยู่ในโลกของความไม่รู้ความจริงของสิ่งที่มีตั้งแต่เกิดทุกชาติ ไม่รู้อยู่นั่นแหละ จนกว่าจะได้ฟังคำซึ่งกล่าวถึงสิ่งที่มีจริง ที่ละเอียดลึกซึ้งอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นเราไม่ข้ามนะคะ ต้องมีความตรงว่าไม่รู้มานานเท่าไหร่ และเพียงฟังไม่กี่คำเดี๋ยวนี้เพิ่งเริ่มจะรู้ เริ่มจะใช่ไหม แต่ว่ายังไม่พอเลยค่ะ เพราะเพียงฟังสิ่งที่มี และค่อยๆเริ่มเข้าใจว่าแต่ละหนึ่งที่มีจริง แยกจากกันจะเป็นสิ่งเดียวกันไม่ได้ ละเอียดอย่างยิ่ง ถ้าไม่เกิดไม่มี เกิดแล้วดับไป มั่นคงไหมคะ หรือ
คุณปานันบารมีธรรมผู้เป็น มารดาของท่านนะครับ ซึ่ง อาคารแห่งนี้นะครับเริ่มก่อสร้างนะครับเมื่อ วันวิสาขบูชาวันที่ 29 พฤษภาคม พุทธศักราช 2542 ใช้เวลาก่อสร้าง 1 ปีนะครับจนกระทั่งสำเร็จเป็นอาคารมูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนา พร้อมเปิด ทำการเพื่อเป็นสถานที่ศึกษาพระธรรมอบรมเจริญปัญญานะครับเมื่อวันวิสาขบูชา วันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2543 อาคารแห่งนี้ก็เปิดทำการมาแล้ว ร่วม 25 ปีนะครับเป็นที่ ศึกษาพระธรรมบูชาพระคุณของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า และ การเผยแพร่พระธรรมก็แพร่หลายนะครับไม่ใช่เฉพาะในประเทศเท่านั้น แต่ ทั่ว ทุกมุมโลกที่ผู้ที่สะสมเหตุที่ดีมาที่ จะได้มีโอกาสได้ยินได้ฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าการเผยแพร่ของมูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนานี่ครับก็ เผยแพร่ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ โดยเฉพาะในระบบออนไลน์ซึ่งก็เป็นประโยชน์มาก และเมื่อ วันที่ 23 ถึง 25 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับท่านอาจารย์ก็ได้เดินทางไปสนทนาธรรมะกับพระภิกษุนานาชาติที่พุทธคยา ที่ โรงแรม นิวาน่าแกรนด์โฮเทลนะครับเมืองคยา และที่พระวิหารเวฬุวัน ซึ่งทุกท่านก็คงจะได้ติดตามการถ่ายทอดสดนะครับซึ่งก็เป็นประโยชน์มากนี่ก็มาจากการเผยแพร่พระธรรมที่ท่านอาจารย์ได้ดำเนินการได้กระทำมานะครับร่วม 70 ปีแล้วนะครับเพื่อประโยชน์ก็คือเพื่อให้ผู้ที่มีโอกาสได้ยินได้ฟังนี่ครับได้สะสมได้อบรมเจริญปัญญาครับ ซึ่งในวันนี้พวกเราก็จะได้กระทำกิจที่ควรทำร่วมกันนะครับก็คือการสนทนาธรรมซึ่งเป็นมงคลประการหนึ่งใน มงคล 38 ประการ นอกจากการฟังธรรมะแล้วก็มีการสนทนาธรรม
ไม่มีสิ่งใดที่จะให้ที่ประเสริฐยิ่งกว่าพระธรรม ซึ่งทุกคนจะได้รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มิฉะนั้นแล้วนะคะ ได้ยินคำว่าพระธรรม หรือว่าพระรัตนตรัย รู้ไหมว่าอะไร เดี๋ยวนี้มีหรือเปล่า เพราะฉะนั้นทุกคำเนี่ยค่ะเป็นคำที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน จนกว่าจะมีการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การตรัสรู้ คำนี้หมายความถึงอะไรคะ ปัญญาที่สามารถประจักษ์แจ้งความจริงที่ลึกซึ้งอย่างยิ่งของสิ่งที่มีทุกขณะ เพียงธรรมะคำเดียวนี่ค่ะสิ่งที่มีจริง อยู่ไหนคะ ล้อมรอบทุกอย่างเป็นธรรมะ ไม่ต้องไปหาที่ไหนเลย กำลังมีจริงๆแต่ถ้าไม่ฟังธรรมะจะไม่รู้จักธรรมะและไม่รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งๆที่สิ่งที่มีจริงเนี่ยนะคะมีจริงทุกคนทุกแห่ง และพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้สิ่งที่มีจริง เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีจริงนั่นแหละเป็นธรรมะ ใครรู้จักธรรมะเดี๋ยวนี้บ้าง ที่กำลังปรากฏ ข้างหน้าข้างซ้ายข้างขวาเหลียวไปข้างหลังอยู่ที่ไหนไม่เคยขาดธรรมะ แต่ใครเลยที่จะรู้จักธรรมะว่า เป็นธรรมะ ไม่ใช่อย่างอื่นเลยทั้งสิ้นธรรมะสิ่งที่มีจริงเป็นธรรมะคือเป็นสิ่งนั้นที่กำลังมีจริงเท่านั้น แค่นี้ค่ะ รู้จักธรรมะหรือยัง หันไปก็คุณคำปัน ทางนี้ก็คุณกุลวิไลแล้วไหนธรรมะ ไม่ว่าจะที่ไหนข้างหน้าข้างซ้ายข้างขวาข้างหลังทุกคนทุกแห่ง ล้อมรอบโดยธรรมะแต่ไม่รู้จักธรรมะ เพราะฉะนั้นเริ่มฟังคำนะคะของผู้ที่เราเคยได้ยิน พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ถ้าไม่รู้คุณ ที่พระองค์ตรัสคำนี้ให้คนอื่นได้รู้ความจริง ไม่มีวันที่จะ เคารพสูงสุด ในสิ่งที่เลิศประเสริฐที่สุดในสากลจักรวาล คือการ บำเพ็ญพระบารมี ตรัสรู้ความจริงของสิ่งที่ กำลังมีทุกขณะ เห็นไหมคะ กำลังมีทุกขณะ เพราะฉะนั้นต้องฟังด้วยความเคารพจริงๆค่ะ แม้แต่ขณะนี้ สิ่งที่มีจริงคืออะไร ไม่ใช่ให้ตอบ คือธรรมะ ไม่พอนะคะ สิ่งที่มีจริงเนี่ยต้องละเอียดว่าเดี๋ยวนี้อะไรจริง ถ้าตอบว่ามีธรรมะ อะไรเป็นธรรมะ อะไรมีจริง เพราะฉะนั้นตอบได้หมดเลยใช่ไหมคะ ในขณะที่สิ่งนั้นปรากฏว่ามีจริงๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ค่ะเริ่มรู้จักว่าอยู่ในโลกของการไม่รู้จักธรรมะมาแสนนานเท่าไหร่ แสนโกฏกัป ทุกขณะที่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดปรากฏไม่รู้จักความจริงของสิ่งที่มีจริงๆเลย จนกว่าจะได้ฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่กล่าวถึงสิ่งที่มีจริงเนี่ยนะคะ ให้ประจักษ์แจ้งในขั้นฟังว่าลึกซึ้งอย่างยิ่งยากที่จะรู้ได้ กว่าจะถึงการรู้ความจริง เมื่อรู้แล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ธรรมะละเอียด ลึกซึ้ง ยากที่จะรู้ได้แค่นี้ค่ะจริงไหม สิ่งที่มีจริงเดี๋ยวนี้ละเอียด ลึกซึ้ง ยากที่จะรู้ได้ กำลังเห็น กำลังปรากฏว่ากำลังเห็นอย่างนี้แล้วจะลึกซึ้งยังไง ลึกซึ้งที่ขณะเห็นไม่รู้ว่าอะไรเห็น และสิ่งที่ปรากฏให้เห็นก็ไม่รู้ว่าอะไรปรากฏให้เห็น เพราะฉะนั้นต้องฟังทุกคำนะคะด้วยความเคารพว่าเพียงเห็นหนึ่งขณะ ไม่มีใครเคยคิดมาก่อนในความลึกซึ้งอย่างยิ่งว่าพระองค์ตรัสว่าเป็นธรรมะเป็นอื่นไม่ได้หมายความว่าอะไร เห็นต้องเป็นเห็น เปลี่ยนเห็นให้เป็นอย่างอื่นไม่ได้ เห็นจะเป็นคนจะเป็นนกจะเป็นงูจะเป็นปลาไม่ได้เลยค่ะเอารูปร่างออกหมด เห็นเมื่อไหร่ มีสิ่งที่ถูกเห็นเท่านั้นใช่ไหม หนึ่งขณะของเห็น จะมีอย่างอื่นได้ยังไงคะหนึ่งขณะก็ต้องหนึ่งจริงๆ เพราะฉะนั้นหนึ่งขณะของเห็นมีเพียงสิ่งที่กระทบตา แล้วเห็นเกิดขึ้นเห็นสิ่งนั้น ทุกคำมีสิ่งที่กระทบตา แล้วเห็นเกิดขึ้น เห็นสิ่งนั้น แค่นี้ค่ะเคยคิดมาก่อนหรือเปล่า ว่าละเอียดลึกซึ้งระดับไหน เพียงเห็นหนึ่งขณะ เกิดขึ้นได้เมื่อมีสิ่งกระทบตา เห็นจึงเกิดขึ้นเห็นเฉพาะสิ่งที่กระทบตาเท่านั้น ไม่รู้อะไรบ้างรู้ไหมคะ ไม่รู้หมดทุกอย่าง เห็นสิ่งที่กระทบตา ตาอยู่ไหน เห็นไหมคะ เคยคิดไหม เห็นสิ่งที่กระทบตาต้องมีตาแน่นอนและบางคนก็พอพูดถึงตาก็คิดถึงแต่เฉพาะตาขาวตาดำนั่นไม่ใช่จักขุปสาทะ รูปพิเศษที่มองไม่เห็น ถ้าเห็นเป็นตาสีขาวสีดำ เห็นสิ่งที่กระทบตา ไม่ใช่เห็นจักขุปสาทะ เพราะฉะนั้นทุกคำเนี่ยค่ะต้องมั่นคงมาก โลกเป็นอย่างนี้มานานเท่าไหร่ ไม่รู้มานานเท่าไหร่ เข้าใจผิดมานานเท่าไหร่ ยึดถือสิ่งที่มีโดยความไม่รู้ว่าขณะนั้นไม่มีใครอื่น ก็เห็นมีก็เรานั่นแหละเห็น จะใครเสียอีกล่ะ เห็นไหมคะ ไม่รู้ความจริงเลยว่าก่อนเห็นไม่มีเห็น แล้วมีปัจจัยเห็นก็เกิดขึ้นเห็นเท่านั้น ไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย แล้วก็ดับไป แล้วไม่กลับมาอีกเลยในสังสารวัฏ พิสูจน์ได้ทุกคำ เห็นเมื่อกี้นี้ไม่ใช่เห็นก่อนออกจากบ้าน เห็นก่อนออกจากบ้านไม่ใช่ขณะที่ลืมตาตื่นขึ้นเห็น ใครรู้ความจริงที่ละเอียดอย่างยิ่ง ถ้าไม่ฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกชาติเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ถึงฟังแล้วประมาท ไม่รู้ว่าสิ่งที่ได้ฟังเนี่ยค่ะ กว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทรงประจักษ์ความจริงถึงที่สุด ที่ทรงตรัสว่าเห็นเป็นสิ่งที่มีจริง เห็นเป็นเห็นเป็นอื่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีจริงซึ่งเป็นธรรมะแต่ละหนึ่งจะเป็นอื่นไม่ได้ เห็นเป็นตาไม่ได้ เห็นเป็นสิ่งที่กระทบตาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเห็นเดี๋ยวนี้มีจริงเกิดขึ้นเห็นแล้วดับ
นะครับ
เจ้าค่ะ ท่านผู้ฟังปรารถนาอะไรคะ แต่ละท่าน เป็นเรื่องเฉพาะแต่ละบุคคลนะคะแล้วแต่กำลังของปัญญา ถ้ายังมีปัญญาน้อย และก็ปรารถนาปัญญาเพิ่มขึ้นนั่นเป็นกุศล แต่ถ้ามีปัญญาน้อยก็เลยขอ ลาภยศสรรเสริญสุขเพราะเหตุว่าในขณะนั้นปัญญาไม่เกิดจึงติดในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะในขณะนั้นก็ต้องเป็นอกุศล เพราะฉะนั้นการอบรมเจริญปัญญาเนี่ยค่ะจะทำให้เข้าใจเหตุและผลตรงขึ้น ว่าสิ่งใดเป็นสิ่งที่ควรจะปรารถนา อย่างเช่นพระอริยเจ้าทั้งหลายในอดีตก่อนที่จะได้รู้แจ้งอริยสัจธรรมเช่นท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ ท่านปรารถนาสิ่งที่ประเสริฐคือปรารถนาที่จะได้เป็น สาวกองค์แรกของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์หลังๆก็ยังช้าไป ใช่ไหมคะ จะต้องเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีกตายแล้วตายอีกเพราะฉะนั้นเมื่อท่านเห็นประโยชน์ท่านก็ใคร่ที่จะได้เป็นปฐมสาวกคือสาวกองค์แรก แต่ต้องเจริญเหตุให้สมควรแก่ผล เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า ผู้ที่เป็นพระอริยเจ้าทั้งหลายก่อนที่จะได้รู้แจ้งอริยสัจธรรมท่านตั้งความปรารถนาที่เป็นกุศล แต่ว่าผู้ที่ยังมีกิเลสอยู่มากนะคะแล้วก็มีปัญญาน้อยก็เป็นของธรรมดาซึ่งยังติดในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ แม้ว่าจะรู้ว่าปัญญาเป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่ก็ยังอดปรารถนา รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะแถมนิดๆหน่อยๆบ้างไม่ได้หรือว่าอาจจะมากก็ได้ นั่นก็เป็นเรื่องซึ่งเฉพาะแต่ละท่านจริงๆที่จะทราบได้ว่า ในปัจจุบันนี้เดี๋ยวนี้ท่านปรารถนาอะไร ย่อมเป็นไปตามการสะสมทั้งนั้นค่ะ สำหรับอกุศลสำคัญที่เป็นมูลเหตุ เป็นสมุทัยของทุกข์และสังสารวัฏคือโลภะนะคะ ซึ่งก็เกิดบ่อยเป็นประจำทุกภพชาติ ไม่จบสิ้น ทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เพียงทางตาอย่างเดียวเนี่ยค่ะมีวัตถุซึ่งเป็นที่พอใจของโลภะ มากไหมคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเสื้อผ้าเครื่องใช้ อาหารเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆไม่ว่าจะเห็นอะไรทั้งหมดนะคะ ดอกไม้ใบหญ้าทุกอย่าง อาหารทุกชนิดเครื่องใช้ทุกชนิด ในรูปลักษณะต่างๆก็เป็นสิ่งที่โลภะมีความพอใจมีความติดโดยที่ว่า ไม่จบสิ้นไม่ว่าตั้งแต่ในอดีตอนันตชาตินะคะ จนกระทั่งถึงปัจจุบันชาติและที่จะเกิดต่อไปอีก ไม่ว่าจะเป็นโลภะมูลจิตของพระเจ้าปเสนทิโกศล ของพระเจ้าพรหมทัตของท่านวิสาขามิคารมาตา ของราชสีห์ของสุนัขจิ้งจอก ของท่านพระเทวทัตหรือใครๆก็ตาม ในอดีตที่ผ่านมาแล้วทั้งหมดและในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็เป็นโลภะมูลจิตดวงใดดวงหนึ่งในโลภะมูลจิต8ดวง สำหรับโลภะมูลจิตเนี่ยค่ะไม่ว่าจะมีมากมายทางทวารต่างๆวิจิตต่างๆตามกาลสมัยเพราะว่าชาติหนึ่งชาติหนึ่งเนี่ยนะคะก็ต้องมีสิ่งซึ่งเป็นอารมณ์ของโลภะแตกต่างกันไปตามยุคตามสมัยก็จริง แต่แม้กระนั้นเมื่อประมวลลักษณะของโลภะมูลจิต ทุกภพชาติและทุกภูมิ จะมีโลภะมูลจิตเนี่ยค่ะ8ประเภทคือ ดวงที่1โสมนัสสะสหคตังทิฏฐิคตะสัมปยุตตังอสังขาริกัง เป็นโลภะมูลจิตที่เป็นทิฏฐิคตะสัมปยุตคือเกิดร่วมกับความเห็นผิด และเป็นโลภะมูลจิตที่เป็นโสมนัสสะสหคตังคือเกิดร่วมกับโสมนัสเวทนา และเป็น โลภะมูลจิตที่เป็นอสังขาริกังคือ มีกำลังกล้าด้วยตนเองไม่ต้องอาศัยการชักจูง นี่คือโลภะมูลจิตดวงที่หนึ่งนะคะ เป็นความเห็นผิดมีความยินดีพอใจในความเห็นผิดเกิดร่วมกับโสมนัสมีความยินดีพอใจอย่างยิ่งนะคะในความเห็นผิดนั้นและมีกำลังกล้าคือเกิดขึ้นโดยที่ไม่ต้องอาศัยการชักจูง น่ากลัวไหมคะโลภะมูลจิตดวงนี้ดวงที่หนึ่ง เพราะว่าบางคนอาจจะมีความเห็นผิดนะคะแต่เวทนาก็เป็นแต่เพียงอุเบกขาคือไม่ถึงกับชื่นชมโสมนัสยินดีในความเห็นผิดนั้นอย่างมาก หรือบางคนก็ยังต้องอาศัยการชักจูงทีละเล็กทีละน้อยนะคะความที่จะคล้อยไปตามความเห็นผิดจริงจะค่อยๆเกิดขึ้นเป็นไป แต่คนที่มีความเห็นผิด ที่มีกำลังกล้าแล้วก็ประกอบด้วยโสมนัสเวทนาเนี่ยค่ะก็ย่อมจะเป็นอันตรายมากน้อยตามประเภทของความเห็นผิดนั้นๆนะคะซึ่งย่อมสามารถที่จะกั้นสวรรค์ก็ได้หรือว่ากั้นมรรคผลนิพพานก็ได้ ถ้าเป็นความเห็นผิดซึ่งมีกำลัง ตัวอย่างเช่น ในขณะที่ปลาบปลื้มโสมนัสว่าได้บรรลุธรรมะ แต่รู้ผิด ขณะนั้นนะคะก็เป็นโสมนัสสหคตังทิฏฐิคตะสัมปยุตตัง ถ้ามีกำลังกล้านะคะก็เป็นอสังขาริกังเพราะเหตุว่าบางท่านก็คิดเองนะคะว่าในขณะนี้ท่านกำลังเจริญโพชฌงค์ เพียงแต่ท่านอ่านหรือผ่านหนังสือ บางข้อความนะคะท่านก็เข้าใจว่าในขณะนี้ท่านกำลัง เจริญโพชฌงค์อยู่ ซึ่งโพชฌงค์เนี่ยค่ะเป็นธรรมะซึ่งเป็นองค์ของการตรัสรู้อริยสัจ ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อการอบรมเจริญสติปัฏฐานนะคะเป็นพละมีกำลังไม่หวั่นไหวที่จะระลึกลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏตามปกติในชีวิตประจำวัน ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ อยู่ดีๆจะเจริญโพชฌงค์ทีเดียวเป็นไปไม่ได้ แต่ในครั้งที่พระผู้มีพระภาคยังไม่ปรินิพพานทรงแสดงธรรมว่าสาวกบางท่านนะคะก็เจริญสติปัฏฐานบางท่านเจริญอินทรีย์บางท่านเจริญพละบางท่านเจริญโพชฌงค์ก็แล้วแต่การสะสมของแต่ละท่านนั้นว่าในขณะนั้น สาวกท่านนั้นท่านนั้นนะคะกำลัง อบรมปัญญาในขั้นใด พระผู้ที่สามารถที่จะถึงการรู้แจ้งอริยสัจธรรมก็ย่อมจะต้องเป็นผู้ที่ประกอบด้วยโพชฌงค์ แต่ว่าสำหรับผู้ที่กำลัง ฟังนะคะแล้วก็พิจารณาแล้วก็สติเริ่มระลึกขณะนั้นก็ยังไม่ใช่ทั้งสติพละหรือว่าสติโพชฌงค์ เพราะฉะนั้นเรื่องของการที่จะเป็นผู้ตรงที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะตามความเป็นจริงพร้อมด้วยสติสัมปชัญญะจึงสามารถที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริงได้ มิฉะนั้นแล้วนะคะก็ย่อมจะ รู้ผิดแล้วก็เข้าใจผิดได้ ขณะที่โลภะมูลจิตประเภทนี้ คือที่เป็นโสมนัสสะสหคตังทิฏฐิคตะสัมปยุตตังอสังขาริกังเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในอดีตหรืออนาคตหรือปัจจุบันหรือกับบุคคลใดๆก็ตามภพภูมิไหนก็ตามจะมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย19ดวง คือ อัญญสมานาเจตสิก13ดวง และอกุศลเจตสิก6ดวง สำหรับอัญญสมานาเจตสิก13ดวงที่เกิดกับโลภะมูลจิตดวงนี้คือ ผัสสะเจตสิก1เวทนาเจตสิก1สัญญาเจตสิก1เจตนาเจตสิก1เอกคตาเจตสิก1ชีวิตตินทริยเจตสิก1มนสิการะเจตสิก1เจตสิก7ดวงนี้นะคะชื่อว่าสัพพจิตตสาธารณเจตสิกต้องเกิดกับจิตทุกดวงอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นจิตประเภทใดทั้งสิ้น จะขาดสัพพจิตตสาธารณะ7ดวงนี้ไม่ได้คือ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผัสสะเจตสิก1เวทนาเจตสิก1สัญญาเจตสิก1เจตนาเจตสิก1เอกคตาเจตสิก1ชีวิตตินทริยเจตสิก1มนสิการะเจตสิก1สำหรับเรื่องของเจตสิกก็ได้เคยกล่าวไว้บ้างแล้วนะคะแล้วก็จะกล่าวต่อไปแล้วก็จะทบทวนบ้างเป็นบางเจตสิกตามสมควรแก่เรื่องที่จะกล่าวถึงนะคะ สำหรับอัญญสมานาเจตสิกอีก6ดวงเป็นปกิณกะเจตสิกได้แก่เจตสิกซึ่งเกิดกับจิตบางดวงเว้นไม่เกิดกับจิตบางดวงแต่สำหรับโลภะมูลจิตดวงที่1คือโสมนัสสะสหคตังทิฏฐิคตะสัมปยุตตังอสังขาริกังปกิณกะเจตสิกเกิดร่วมด้วยทั้ง6เจตสิกคือมีวิตักกะเจตสิกเกิดร่วมด้วยเพราะเหตุว่าวิตักกะเจตสิกไม่เกิดกับทวิปัญจวิญญาณจิต10ดวงและทุติยฌานขึ้นไปนะคะ มีวิจาระเจตสิกเกิดร่วมด้วยเพราะเหตุว่าตามปกติเมื่อวิตักกะเจตสิกเกิดวิจาระเจตสิกก็เกิดพร้อมกันเสมอ เว้นคือวิจาระเจตสิกเกิดในทุติยฌานโดยที่วิตกะเจตสิกไม่ได้เกิดร่วมด้วยแต่ถ้าพูดถึงจิตที่เป็นกามาวจระจิตคือไม่ใช่ฌานจิตไม่ใช่จิตที่เจริญความสงบจนถึงขั้นอัปปนาสมาธินะคะวิตกะเจตสิกและวิจาระเจตสิกก็เกิดพร้อมกันทุกครั้ง นอกจากนั้นก็มีอธิโมกขเจตสิกวิริยะเจตสิกปิติเจตสิกและฉันทะเจตสิก รวมปกิณกะเจตสิก6ดวงเกิดกับจิตดวงนี้เพราะเหตุว่า จิตดวงนี้ประกอบด้วยโสมนัสเวทนาเพราะฉะนั้นจึงต้องมีปีติเจตสิกเกิดร่วมด้วย เพราะฉะนั้นสำหรับอัญญสมานาเกิดร่วมกับจิตดวงนี้ทั้ง13ดวงคือทั้งผัสสะเจตสิกเวทนาเจตสิกสัญญาเจตสิกเจตนาเจตสิกเอกคตาเจตสิกชีวิตตินริยเจตสิกมนสิการะเจตสิก วิตกะเจตสิกวิจาระเจตสิกอธิโมกขเจตสิกวิริยะเจตสิกปีติเจตสิกฉันทะเจตสิก ไม่รู้ก็ผ่านไปใช่ไหมคะ ทุกขณะที่โลภะมูลจิตเกิดค่ะ จะไม่มีใครรู้ถึงความละเอียดเลยว่าจะมีอัญญสมานาเจตสิก13ดวงเกิดร่วมด้วยกับโลภะที่เกิดพร้อมกับโสมนัสเวทนา นอกจากนั้นแล้วนะคะต้องมีอกุศลเจตสิกเกิดร่วมด้วย อกุศลเจตสิกทั้งหมดมี14ดวงแต่ว่าอกุศลเจตสิกที่เกิดกับ โลภะมูลจิตดวงนี้นะคะมีเพียง6ดวง คือ โมจตุกะ4ได้แก่ โมหะเจตสิก1อหิริกะเจตสิก1อโนตัปปะเจตสิก1อุทธัจจะเจตสิก1อกุศลเจตสิก4ดวงต้องเกิดกับอกุศลจิตทุกประเภท และสำหรับเจตสิก4ดวงนี้นะคะมีโมหะเจตสิกเป็นหัวหน้า เพราะฉะนั้นก็เรียกกลุ่มของเจตสิก4ดวงนี้ว่าโมจตุกะ คือจะต้องมีโมหะเจตสิก1อหิริกะเจตสิก1อโนตัปปะเจตสิก1และอุทธัจจะเจตสิก1นี่เป็นอกุศลเจตสิก4ดวงนะคะ สำหรับโลภะมูลจิตดวงที่1นี้นะคะมีอกุศลเจตสิกอีก2ดวงเกิดร่วมด้วยคือโลภะเจตสิก1และทิฏฐิเจตสิก1รวมเป็นทั้งหมดนะคะ19ดวง ไม่มากเท่าไหร่ใช่ไหมคะ19ดวง ถ้าเป็นทางฝ่ายกุศลเนี่ยค่ะเจตสิกฝ่ายดีต้องเกิดมากกว่านี้จึงจะมีกำลังที่จะเปลี่ยนจากอกุศลเป็นกุศลได้ แต่ว่า อัญญสมานาเจตสิกเกิดกับกุศลจิตก็ได้อกุศลจิตก็ได้วิบากจิตก็ได้กิริยาจิตก็ได้ แต่อกุศลเจตสิกต้องเกิดกับอกุศลจิตเท่านั้น และสำหรับจิตประเภทโลภะนะคะก็จะนอกจากโมจตุกะสี่แล้วก็มีโลภะเจตสิกเกิดร่วมด้วยแน่นอนจึงเป็นโลภะมูลจิต ขณะใดที่มีทิฏฐิเจตสิกเกิดร่วมด้วยขณะนั้นก็เป็นทิฏฐิคตะสัมปยุตขณะใดที่ทิฏฐิเจตสิกไม่ได้เกิดร่วมด้วยขณะนั้นนะคะก็จะมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย18ดวงคือเว้นทิฏฐิเจตสิกแต่ต้องมีโลภะเจตสิกเกิดร่วมด้วย ขณะใดที่ไม่ได้เป็นไปกับความเห็นผิดแต่เกิดพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะตามปกตินะคะขณะนั้นก็มี เจตสิกเกิดร่วมด้วย18ดวง คืออัญญสมานาเจตสิกทั้ง13ดวงและอกุศลเจตสิก5ดวง ถ้าขณะนั้นไม่เกิดร่วมด้วยกับทิฏฐิ สำหรับเจตสิกซึ่งจะเกิดกับโลภะมูลจิตนะคะมีอีกหนึ่งดวงคือมานะเจตสิก แต่สำหรับในวันนี้นะคะจะขอกล่าวถึง โลภะมูลจิตเนี่ยค่ะทีละดวงไป และในวันนี้ก็จะเป็นโลภะมูลจิตดวงที่หนึ่งคือโสมนัสสะสหคตังทิฏฐิคตะสัมปยุตตังอสังขาริกัง
กับเธอ ปฏิกิริยาของเด็กน้อยนั้นก็ทำให้หลายคนที่เห็นอดที่จะยิ้มไม่ได้ เพราะสีหน้าของเธอมีทั้งความประหลาดใจและความสุขไปในเวลาเดียวกัน
Hi.